สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปี 65 นะ ก็ ยินดีต้อนรับชาวลัคนานะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ การแบ่งวันที่นะ แบ่งได้ทั้งตะวันตกและแบบไทยนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครที่แอบชอบนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ก็เข้ามารับชมในฐานะชาวสองได้เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ก็จะเริ่มจากไพ่ tarot นี่แหละนะคะ เปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะ เพราะว่ายังไม่มีคู่กรณีนะคะสำหรับกรณีคนโสดแบบนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเช็คถ่ายสำหรับนิดนึง มีอัศวินถือกระทานะคะ มีไพ่ Lover นะคะ มี King ถือกระทา แล้วก็มีราชินีถือดาบ คนเยอะมากเลย เป็นไปได้นะว่ามีหลายๆคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภอาจจะเนื้อหอมอยู่ตอนนี้ มีทั้งธาตุลมนะคะ มีธาตุไฟ แต่เด่นๆเนี่ยก็คือธาตุไฟนะคะ ธาตุลมก็มี2คน ธาตุไฟก็มี2คน เมย์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะเปิดใจนะ ให้กับหลายๆท่านเนี่ยได้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะอะ ไพ่ Lover มันหมายถึงตัวเลือกนะคะ ก็ถ้าไม่ใช่ตัวคุณมีคนเข้ามาเยอะนะคะ แล้วมีตัวเลือกก็คือคุณไปเป็นตัวเลือกของเขานะคะ ก็ตีความแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ตรงส่วนของคำพยากรณ์นะ มีไพ่6ถ้วยขึ้นมากับหัวนะคะ คนเก่าๆ อดีตเก่าๆ มีไพ่8เหรียญกับหัว มี Ace of Cups นะคะ อัศวินถือเหรียญ มี The World นะคะ มี The Empress ที่กับหัว มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่จะมีคนเก่าๆวนกลับเข้ามาอีกนะคะ คนที่เคยที่จะหักอกเราหรือว่าเราเคยจบความสัมพันธ์กับเขาไปแล้วนะคะ The World Empress หลายๆท่านพฤษภอาจจะเหมือนกับคาราคาซังกับคนเก่าก็มีนะ แล้วก็เหมือนตัดสินใจที่จะจบนะคะ เมย์มองว่าสำหรับคนเก่าเนี่ย คุณจะไม่ได้ไปต่อหรอกนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาในลักษณะของ6ถ้วยกับหัวก็คือว่า ความสัมพันธ์เก่าที่ไม่ดีอ่ะที่นึกถึงแล้วเป็นสิ่งไม่ดีนะคะจะวนกลับเข้ามากวนใจแต่ว่าแน่นอนคุณไม่ได้เลือกสิ่งนั้นคุณเลือกที่จะ move on นะคะไปต่อ อยากจบวัฏจักรเก่าๆที่เคยทำให้เราเสียใจไม่สามารถจะไปต่อได้หรือมีความสัมพันธ์ที่สานต่อมี commitment ได้ตอนนี้คุณมุ่งมั่นนะคะไปที่ความสัมพันธ์ที่จะอยู่เป็นนิรันดร์มากกว่านะคะ Ace of Cups ตรงนี้เนาะ ไพ่8เหรียญที่กลับหัวนะคะคู่กันกับไอ้6ถ้วยที่กลับหัวตัวนี้ก็คือหมายถึงเรื่องราวเก่าๆนั่นแหละที่มันไม่ประสบความสำเร็จความสัมพันธ์ที่ต้องหยุดชะงักลงไป เมย์มองว่ายังไม่มีการตัดสินใจนะคะเพราะว่า Lover ที่ขึ้นมาท้ายสำรับเนี่ยยังเป็น Lover ที่ตั้งตรงคือยังไม่ได้เลือกแต่ว่า มีเข้ามาสำหรับคนที่โสดสนิทนะคือมีคนที่เรากำลังศึกษาดูใจอยู่นะคะแล้วก็คุณจะตัด choice เก่าๆที่พยายามจะเข้ามารบกวนจิตใจทิ้งได้นะ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้พบเจอกับคนเก่าที่จะเข้ามาแต่ในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆคนที่เคยจีบกันก็ได้ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนหรือไม่ก็เป็นแฟนเก่าสามีภรรยาเก่าอะไรเงี้ยจะเข้ามาแต่คุณเนี่ยจะเลือกที่จะตัดทิ้งนะคะเท่าที่ดูจากไพ่ตรงนี้นะเพราะว่ามันมีไพ่ The World ด้วยนะคะก็คือการจบวัฏจักรเก่าเริ่มต้นใหม่นะ Ace of Cups มันบ่งบอกอยู่แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่นิรันดร์ที่คุณกำลังมุ่งหน้าที่จะไปสู่ตรงนั้นนะคะประมาณนี้นะใครไม่เคยมีแฟนเก่าก็อาจจะหมายถึงคนที่เคยรู้จักมาก่อนนะคะที่จะวนกลับเข้ามา ให้เราเลือกแต่คุณจะไม่เลือกคนนั้นหรอกนะ เหมือนกับเสียความรู้สึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พฤษภอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งอ่ะเมย์มองว่าถ้ามีใครทำให้คุณเสียความรู้สึกเนี่ยคุณก็ไม่เลือกที่จะกลับไปแน่นอนนะคะ ผ่านแล้วผ่านเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำทำนายนะคะในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาค่ะให้เขาออกมาก่อนหนึ่งใบนะ ค่ะไพ่ที่ได้มี Worth Waiting for มี Finance and Career แล้วก็ You Deserve Love นะคะ ก็ คุณเนี่ยจะได้เจอคนที่ใช่แน่นอนนะคะคุณใช้เวลาเลือกพอสมควรนะคะคนเข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้ก็เยอะพอสมควร มีจุดเปลี่ยนของชีวิตอะที่เริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอนะคะคนที่จะเข้ามาเป็นคนรักคนใหม่แล้วก็เมื่อคุณใช้เวลาเลือกสรรแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเหมาะกับใครใครเหมาะกับคุณนะแล้วก็ Worth Waiting for ก็หมายถึงมันจะคุ้มค่าแน่นอนนะคะกับการที่คุณรอคอยคนคนนี้มานานนะคะหรือว่าคุณใช้เวลาในการเลือกนะคะสักพักหนึ่ง Finance and Career ตรงนี้ตีความได้2อย่าง ก็อาจจะหมายถึงนอกเหนือไปจากเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยในช่วงของเดือนสิงหาคม เรื่องการงานก็สำคัญเหมือนกัน คุณอาจจะมีตัวเลือกเรื่องงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตนะลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในช่วงของกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นมามีการโยกย้ายนะคะของดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเข้ามาทับลัคของตัวเองเนี่ยนะคะ มันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยที่มีโอกาสจะได้เปลี่ยนงานมีโอกาสที่จะเลือกนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ Finance and Career ขึ้นมาในตำแหน่งนี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่คุณจะพบเจอนะคะ คนใหม่ๆเนี่ยอาจจะผ่านนะคะ เจอกันทางการทำงานก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเพื่อนร่วมงานคุณอาจจะแนะนำให้รู้จักคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer ค่ะ Remain positive take action นะคะ แล้วก็ opportunity นะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ คนดีๆนะคะกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว แล้วก็เมื่อคุณมีโอกาสได้เจอนะคะ opportunity เนี่ย ก็เปิดโอกาสรับไว้แล้วกันนะคะ อย่าปิดใจ จริงอยู่ในอดีตอาจจะเคยผิดหวังมาก่อนนะคะ ยิ่งใครที่เคยมีคนรักเก่าๆ ที่นำเอาแต่เรื่องที่ไม่สบายใจเข้ามาให้ชีวิตเนี่ย อย่าไปปิดกั้นตัวเองนะคะ คราวนี้คนใหม่เข้ามาเขาไม่เหมือนเดิมนะคะ เขาจะเป็นคนที่หัวใจคุณรอคอยมานานนะคะ อย่างที่ไพ่ Romance Angels บอก take action นะคะ ลุยเลยนะคะ เลือกได้เลยคนไหนที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับคุณที่สุด แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปรีบร้อนในการเลือกนะคะ แต่ขอแค่อย่าปิดใจเท่านั้นเองนะจักรวาลต้องการจะสื่อสารตรงนี้ ในบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยมีประวัติเรื่องของคนเก่าๆมาก่อนนะคะ คุณก็คงจะไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่อันนี้ต้องการจะสื่อสารกับคนที่เคย มีประวัติที่ไม่ดีนะคะ มีแฟนเก่าที่ทำลายจิตใจเนี่ยอยากให้คุณเปิดใจ อยากให้คุณมองความสัมพันธ์นะคะ ความรักในแง่บวกนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแฟนใหม่จะต้องแย่เหมือนแฟนเก่าเสมอไปนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เมย์บอกนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ก็จะมีทางเลือกเช่นเดียวกัน แล้วคุณจะมีโอกาสทองของชีวิตด้วย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ผลประโยชน์ที่จะเพิ่มมากขึ้นนะค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ รับพลังงานบวกกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมช่องเมเม่วันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับเมย์ด้วยนะคะ รวมถึงถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเมเม่ชาแนลด้วย วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชยโย_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ